สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากสายสัมพันธ์ดิจิทัลกันนะคะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากข้อความที่ตัดตอนมาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจโลกของความสัมพันธ์ในยุคที่แบบหน้าจอมันเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในชีวิตเรา เราจะมาดูกันค่ะว่าเอ่อความรักมิตรภาพแล้วก็การสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง พอมีเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เราจะสร้างสายสัมพันธ์ที่มันทั้งลึกซึ้ง แล้วก็ยืนยาวได้ยังไง ในเมื่อการเชื่อมต่อส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นผ่านออนไลน์ซะเยอะเลย น่าสนใจนะคะ คือในยุคที่ทุกคนแบบเชื่อมต่อกันง่ายมากตลอดเวลาเลย แต่การสร้างความผูกพันที่แท้จริง กลับดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เอ่อท้าทายมากขึ้น มาลองคุยประเด็นนี้กันค่ะ
ใช่เลยครับ คือความง่ายในการเชื่อมต่อเนี่ย มันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะครับ ในหนังสือสายสัมพันธ์ดิจิทัลเนี่ยเขาชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าเอ่อความใกล้ชิดลวงตา หรือ illusory intimacy นะครับ คือมันรู้สึกเหมือนสนิทกันมากเลย เพราะเราเห็นอัปเดตชีวิตเขาตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ความคุ้นเคยที่มันผิวเผินมากๆ คือมันขาดความเข้าใจในมิติที่มันลึกๆลงไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนบนโซเชียลเยอะมาก เป็นร้อยเป็นพันเลย แต่พอถึงเวลาที่เราต้องการใครสักคนจริง ๆ กลับนึกไม่ออกเลยว่าจะหันไปหาใครดี แล้วในหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดถึงไหมคะว่า อะไรคืออุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้ความสัมพันธ์แบบดิจิตอลเนี่ยมันดูเปราะบางจังเลยคะ
ครับ จุดสำคัญที่หนังสือเขาเน้นเลยก็คือเรื่องความคลุมเครือทางดิจิทัล หรือ Digital Ambiguity ครับผม คือการสื่อสารผ่านตัวอักษร หรือว่าภาพนิ่งเนี่ย มันขาดอะไรไปเยอะมาก ขาดโทนเสียง สีหน้า แววตา ซึ่งจริง ๆ มันเป็นข้อมูลสำคัญมากเลยนะครับ ในการตีความเจตนา หรือว่าอารมณ์จริง
อืม ค่ะค่ะ
ๆ มันเลยทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายมากๆเลยครับ แค่ข้อความสั้นๆ เนี่ย อาจจะถูกตีความไปได้ร้อยแปดพันเก้าเลย
นั่นสิคะ จริงด้วยค่ะ แค่การตอบช้าไปหน่อยหรือว่าไม่ใช้อีโมจิบางตัวเนี่ย บางทีก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วแบบนี้ในหนังสือมีทางออกหรือว่ามีคำแนะนำอะไรที่มันชัดๆไหมคะว่า เราจะลดความคลุมเครือตรงนี้ แล้วก็สร้างความผูกพันที่มันจริง ๆ ผ่านหน้าจอได้ยังไงบ้าง
มีครับมีผู้เขียนเขาเสนอแนวคิดเอ่อกลยุทธ์สร้างสัมพันธ์อย่างตั้งใจนะครับ หรือ intentional connection strategies หัวใจหลักๆ เลยก็คือการที่เราต้องตระหนักว่า ความสัมพันธ์แบบดิจิทัลเนี่ยมันต้องการความใส่ใจ แล้วก็การลงทุนไม่ต่างจากความสัมพันธ์ในโลกจริงเลยครับ ตัวอย่างที่หนังสือยกมาก็เช่นการนัดหมายวิดีโอคอลที่มีคุณภาพอะครับ quality video calls ที่ไม่ใช่แค่โทรมาคุยธุระแป๊บๆนะครับ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ได้พูดคุยเรื่องส่วนตัวกันจริง ๆ เรื่องความรู้สึก หรือประเด็นอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้น
การนัดหมายวิดีโอคอลคุณภาพ ฟังดูเหมือนต้องใช้ความพยายามเยอะเหมือนกันนะคะ ในชีวิตประจำวันที่มันก็วุ่นวายอยู่แล้ว การจะหาเวลามาทำอะไรแบบนี้อาจจะยากนิดนึง แล้วมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะ ที่พอจะทำได้ง่ายขึ้นกว่านี้หน่อย
อืม อีกเทคนิคที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือการใช้สัญญาณความเห็นใจดิจิทัล หรือ Digital Empathy Cues ครับ คือหนังสือแนะนำว่าถึงแม้เราจะสื่อสารกันผ่านตัวหนังสือเนี่ย เราก็ยังสามารถแสดงความใส่ใจได้นะครับ ผ่านการเลือกใช้คำพูด การถามคำถามที่มันแสดงความห่วงใยแบบเฉพาะเจาะจงจริง ๆ หรือแม้จะการใช้อิโมจิอย่างมีศิลปะ ก็ช่วยสื่อสารโทนอารมณ์ได้นะ มันช่วยลดความแข็งกระด้างของข้อความได้เยอะเลยครับ
อ๋อ การใช้คำพูดแล้วก็อีโมจิอย่างตั้งใจ ฟังดูเหมือนเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ แต่ก็น่าจะช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกันได้จริง ๆ แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ หนังสือมองว่า ความสัมพันธ์ออนไลน์มันสามารถทดแทนการเจอหน้ากันจริง ๆ ได้เลยไหมคะ
เอ่อหนังสือไม่ได้บอกว่ามันทดแทนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เขาชี้ว่ามันสามารถเติมเต็ม แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ได้ดีมากๆเลย ถ้าหากเราใช้เครื่องมือพวกนี้อย่างถูกวิธี แล้วก็มีความตั้งใจจริง ๆ นะครับ มีกรณีศึกษาในเล่มที่เล่าถึงคู่รักทางไกล ที่เขาใช้เทคนิคเหล่านี้แหละครับ ประคับประคองความสัมพันธ์จนมัน work มันก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว เทคโนโลยีมันก็เป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่ง ส่วนผลลัพธ์สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงมากกว่าครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือเทคโนโลยีมันให้ความสะดวกสบายเนาะแต่ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ยังต้องการความตั้งใจ การสื่อสารที่เปิดอก แล้วก็ความพยายามที่จะเข้าใจกันจริง ๆ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากเนื้อหานี้ก็คือ การเน้นย้ำเลยนะครับว่า แม้เทคโนโลยีจะทำให้เราเชื่อมต่อกันง่ายขึ้นก็จริง แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งและยั่งยืนในโลกดิจิทัลเนี่ย มันต้องการความตั้งใจแล้วก็การลงมือทำอย่างจริงจังมาก ๆ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบเกิดขึ้นเองได้อัตโนมัติ มันคือทักษะที่เราต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนกันไปครับ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า เออ ไอ้เครื่องมือดิจิตอลที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันส่งผลต่อความสัมพันธ์รอบตัวเรายังไงบ้าง แล้วเราจะใช้มันเพื่อสร้างสายใยที่มันแน่นแฟ้นขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเพื่อนในรายชื่อเฉยๆ
ครับผมและคำถามสำคัญที่ตามมาแล้วก็ผมว่าน่าขบคิดต่อมากๆก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปไม่หยุดยั้งเลยเนี่ย เราจะรักษาสมดุลยังไง ระหว่างการเชื่อมต่อกันผ่านหน้าจอ กับการสร้างความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ แล้วก็มีความหมายจริง ๆ ในโลกความเป็นจริง จะทำยังไงให้สายสัมพันธ์เหล่านั้น มันยังคงความลึกซึ้ง แล้วก็ยั่งยืนต่อไปได้ในอนาคต ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ครับ อันนี้น่าคิดต่อจริงๆ